لن نخضع لن نركع، لن نخضع لن نركع، لن نخضع لن نركع، لا للذل لا للهوان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการผ่าประเด็นร้อนโลกมุสลิมนะครับพบกันเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผ่าประเด็นร้อนโลกมุสลิมกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเป็นประเด็นร้อนๆที่จะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมโดยมีวิทยากรรับเชิญวันนี้นะครับที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวส่วนประเด็นที่จะคุยวันนี้เป็นประเด็นที่กำลังเป็นที่ติดตามของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกในขณะนี้นั่นก็คือประเด็นการปิดล้อมมัสยิดอัลอักซอที่กรุงเยรูซาเล็มนั่นเองส่วนวิทยากรรับเชิญวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากดร.อนัส อมาตยกุลท่านเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายาครับเชิญพบกับดร.อนัส อมาตยกุลครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับ สืบเนื่องจากกรณีของมัสยิดอักซอที่อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม
ครับ
ถูกปิดล้อมครั้งล่าสุดก็คือเมื่อประมาณ ปลายเดือนที่ผ่านมาปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับเหตุผลนี่ก็คือสืบเนื่องมาจากการที่ชาวอิสราเอลแล้วก็ทางการอิสราเอลเนี่ยอ้างว่า ชาวปาเลสไตน์คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอดีตนักโทษซึ่งเพิ่งพ้นโทษออกมาประมาณสักปีหรือสองปีเนี่ยไป สังหารนะครับนักกิจกรรมชาวยิวท่านหนึ่งซึ่งนักกิจกรรมท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่ มีความพยายามที่จะ มีการทำเรื่องราวเกี่ยวกับมัสยิดอัลอักซอนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือนำมาซึ่งการถูกสังหารซึ่งจะเป็นคนสังหารจริงหรือเปล่าอย่างไรเนี่ย ใช้ท้ายที่สุดก็คือ พี่น้องมุสลิมท่านนี้ก็คือถูกประหารถูกฆ่าโดยตำรวจของทาง ยะฮูดีหรือว่าอิสราเอลนั่นเอง ทีนี้
ครับ
ประเด็นที่ต่อเนื่องก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้ทางการของอิสราเอลเนี่ยส่งทหารมาปิดล้อมพื้นที่ทางเข้ามัสยิดอัลอักซอทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นประเด็นต่อเนื่องก็คือทำให้ มะห์มูดอับบาสนะครับออกมาประกาศว่าการกระทำของอิสราเอลในครั้งนี้เท่ากับเป็นการประกาศการทำสงครามอีกครั้งหนึ่ง อยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ประเด็นตรงนี้ว่าจริงๆแล้วอิสราเอลหรือยาฮูดีเนี่ยต้องการที่จะยึดครองมัสยิดอัลอักซอไว้เพื่อสักการะพระเจ้าเพียงองค์เดียวหรือเปล่าเพราะเท่าที่ทราบในประวัติศาสตร์ก็คือว่ามัสยิดอัลอักซอเนี่ยเป็นมัสยิดที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความให้การนับถือโดยทั้งคนมุสลิมและคนยาฮูดีตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วครับอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ครับ
อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะดุ ถ้าเรา จะพูดตรงๆครับเพราะว่าโลกมุสลิมเสียเวลามาเยอะ
ครับ ครับ
สารวนกับปัญหา ที่เป็นปัญหาบ้างแล้วก็ไม่เป็นปัญหาเนี่ยเราเสียเวลามาเยอะ
ครับ
ถ้าพูดตรงๆก็คือว่าการ เกิดขึ้นของรัฐอิสราเอล
ครับ
ในพื้นที่นี้
ครับ
การสถาปนาประเทศอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์
ครับ
การที่สหประชาชาติอนุญาตและร่วมกันโหวตให้รับรองสถานภาพของประเทศอิสราเอล
ครับ
ก็ดี หรือจะยกเรื่องอะไรก็ได้ว่าอังกฤษการที่อังกฤษไฟเขียวให้
ครับ
ชาวยิวตั้งรัฐของตนเองหรือเข้ามาซื้อที่ดินในบริเวณที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ
ครับ ครับ
ดินแดนอาหรับดินแดนมุสลิม ในในในอาณานิคมของอังกฤษ ทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนจะเป็น เป็น <coughs> การเข้ามาปิด ปิดล้อมมัสยิดทั้งนั้นแหละครับ
อืม ครับ
หรือเป็นการ ปิดกั้นไม่ให้มีการละหมาดอย่างจริงจังในมัสยิดคือเข้ามาเพื่อให้มัสยิดนี้ตายไปโดยปริยายเลิกใช้ไปโดยปริยาย
ครับ ครับ
และถ้าหากว่า <coughs> เราดูคำพูดของมหมูดอับบาส
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ล้าหลัง
อืม
เพราะว่าการที่อิสราเอลปรากฏขึ้นตรงนี้ก็เป็นการประกาศสงครามกับชาวอิสราเอลต่อ
ชาวปาเลสไตน์มุสลิม
ชาวปาเลสไตน์ต่อชาว ต่อมุสลิมต่ออาหรับและต่อ ตัวธรรมะเนี่ย
ครับ
มาตั้งแต่ หลายสิบปีมาแล้วครับ
ครับ
อาจจะพูดว่าเป็นความรู้สึกที่ช้ามากก็ได้ของผู้นำอาหรับตัวอย่างหนึ่งของช้ามาก
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าหากพูดอย่างคนจารีตทั่วไปกระแสทั่วไปก็คือเรามักที่จะวิเคราะห์ข่าวและประเด็นต่างๆในประเด็นที่เป็นที่ปลีกย่อยครับ
ครับ อืม ครับ
พอเกิดอะไรที เราก็วิเคราะห์กันที
อืม เอารายละเอียดมาพูดกัน
และและสายตาเราก็เราก็จะจับอยู่ที่รายละเอียดว่า
ครับ ครับ
มีเหตุการณ์นู้นมีเหตุการณ์นี้แต่จริงๆแล้ว แต่ละแต่ละย่างก้าวแต่ละการขับเคลื่อนของวิกฤตในตะวันออกกลางหรือในในพื้นที่ปาเลสไตน์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นการประกาศสงครามอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไม่เป็นการประกาศสงคราม ดินประเทศมุสลิมทั้งหลายประเทศอาหรับทั้งหลายก็คงจะรับรองรัฐอิสราเอลไปนานแล้วครับ
อืม
การที่เขาไม่รับรองรัฐอิสราเอลเนี่ยมันก็เป็นคือหมายความว่า เวลาที่เรามองปัญหาเนี่ยนั่นนี่คือวิธีที่ผมอธิบายทราบว่า
ครับ ครับ
เวลาเรามองปัญหาอะไรเราจะมองจากปัญหาจาก มหภาค ภาพใหญ่ก่อนตอนนี้ไปดูภาพเล็ก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ทุกข่าวที่เข้ามาถึงเราเนี่ยหยุดไว้แค่นั้น แล้วย้อนไปดูก่อนว่าความขัดแย้งระหว่างยิวกับอาหรับเนี่ย
อืม ครับ
ในภาพกว้างมันคืออะไรในภาพกว้างคือไม่มีรัฐอาหรับ
อืม
หรือประเทศมุสลิมใดๆเนี่ย
ครับ
นะ ในกระแสหลักนะ
ครับ
ที่ยอมรับอิสราเอลครับ
ใช่
การที่เรารับรองรัฐใดรัฐหนึ่งก็คือรับรองความเป็นมิตรประเทศ
ครับ
และถ้าเราไม่รับรองรัฐใดรัฐหนึ่ง นั่นก็คือ
กลายเป็นศัตรู
มี มีเป็นความเป็นศัตรูต่อกันหรือเราไม่อาจจะยอมรับ
อืม
นโยบายของประเทศนั้นการการปกครองประเทศนั้น
ครับ
เช่นการที่สหรัฐอเมริกาไม่รับ รัฐอิสลามแห่งตอลิบันเนี่ย
อืม
ไม่ใช่รัฐรัฐอิสลามเอมิเรตอิสลามแห่งอัฟกานิสถานภายใต้การปกครองรัฐบาลตอลิบันเนี่ยก็เป็นเป็นการบอกให้รู้ว่าอีกไม่กี่ปีมันจะมีสงคราม
ครับ อืม
ถูกไหม
คือมันมีนัยยะซ่อนเร้นอยู่
มีนัยยะอยู่ก็คือนัยยะเราไปกันไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ร่วมโลกนี้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
<coughs> ก็เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์หนึ่ง
ครับ
เป็นเหมือนอย่างกับเป็นเหมือนอย่างกับสะเก็ด ของของถ่านไฟที่ปะทุขึ้นมาจากเตาไฟที่มันคุอยู่
อืม
แล้วเมื่อสะเก็ดนี้มามากระทบผิวหนังเราเราก็เริ่มไปดูโอ้ทั้งอาคารไปดูโอ้มัน นั่นเพียงแค่สะเก็ดหนึ่งของไฟที่มัน
อืม
คุกรุ่น
ครับ
ใหญ่กว่านี้ในเตา
อืมทีนี้ประเด็นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ครับคือมันอาจจะมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องราวที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นไปไม่นานด้วยจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยประเด็นปัญหาของอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมา
ครับ
ช้านานมากแล้วก็เป็นปัญหาถ้าจะพูดถึงว่าเอาตะวันออกกลางเป็นเป็นประเด็นตั้งเป็นที่ตั้งเนี่ย ประเด็นปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยน่าจะเป็นปัญหา พูดง่ายๆว่าเป็นปัญหาหลักของในในตะวันออกกลางเลยด้วยซ้ำไป
เราต้องพูดอย่างนี้ว่าชะตากรรมชะตากรรมนี้ไม่ใช่เรื่องกรรมเวรนะไม่ใช่นะ
ครับครับ
ภาษาไทยขอใช้ภาษาไทยว่าชะตากรรม
ครับ
ตักเดสนะ
ครับ
ตักเดสที่ประสบแก่ คนในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเรื่องปัญหาตูนิเซีย
อืม
อาหรับสปริง
ครับ
ปัญหาการว่างงานความยากจน
ครับ
การแบ่งรายได้ไม่เท่ากันระหว่าง รัฐบาล คนในรัฐบาลหรือเจ้าผู้ปกครองกับราษฎรจากรายได้น้ำมันเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดนี้ มาจากปัญหารัฐอิสราเอลเช่นเดียวกัน
อื
คือไม่
ม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ไม่เชื่อมโยงกันทั้งหมดเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะมองดูประเด็นวันวันหน้ามันอาจจะมีการฆาตกรรมใครอีก
ครับ ครับ
วันหน้ามันอาจจะมีการพังประตูมัสยิดอีกวันหน้าอาจจะมีการ
อืม
มาออกออกเหล็ก
อืม
กั้นทางเข้ามัสยิดเพิ่มอีกมันก็เป็นเพียงแค่
คล้ายๆกับยื้อยื้อเวลาใช่ไหมอาจารย์
ปรากฏการณ์ปรากฏมันแค่ปรากฏการณ์ของมะเร็งที่เกิดขึ้นนะครับ
อืมเหมือนกัน
หรือโรคหรือโรคไตที่เกิดขึ้นอยู่แล้วว่า
ครับ
ในภาวะใดมันจะปรากฏอะไรขึ้นมา
อืมขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ไหนอาการมันจะกำเริบเพิ่มขึ้นไหม
ใช่นั้นก็
อืม
นั้นไม่ใช่ว่าโอ้ เป็นตรงนี้ตัวเขียวขึ้นมาหน้าเหลืองขึ้นมา หรือมีอาการอ่อนเพลียไม่กินข้าวขึ้นมาเราไปรักษาตามจุดใช่จริงๆแล้วก็คือรักษาได้ตามจุดแต่จริงปัญหามันมาจากตรงตรงนี้ดังนั้นเวลาเราพูดถึงปัญหาปาเลสไตน์เนี่ย
ครับ ครับ
ผมจึงได้กล่าวเห็นว่าการเข้ามาก่อตั้งรัฐอิสราเอลเนี่ยก็เป็นการประกาศสงครามอยู่แล้ว
ครับ
การเข้ามาตั้งรัฐอิสราเอลนี้ก็เป็นเป็นความไม่ชอบธรรมอยู่แล้ว
ครับ
เราต้องเข้าใจก่อนว่า อิสลามยอมรับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบ
อืม
และก็ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ
ครับ
สิ่งที่ชอบคือมะรูฟ
ครับ
สิ่งที่ไม่ชอบคือมุงกัร
ครับ
ดังนั้นถ้าโลกมุสลิมมีมติที่จะไม่รับรองอิสราเอลแสดงว่ามันมุงกัรครับ
อืม
มันไม่ชอบทำส่วนจะไม่ชอบทำยังไงเนี่ยเราจะอธิบายให้เพื่อนเพื่อนบ้านฟังได้ไหมเราจะอธิบายให้เพื่อนร่วมงานฟังได้ไหมเราจะอธิบายให้ให้คนในสังคมฟังได้ไหมอันนั้นขึ้นอยู่กับอีกศักยภาพหนึ่ง
ครับ อืมครับ
ต้องแยกจากคนละปัญหา
ครับ
การที่ชาวบ้านไม่เข้าใจ ทำไมเขาเป็นประเทศนะก็เป็นสมาชิกสหประชาชาติเขาก็มีนักกีฬาไปแข่งที่นู่นที่นี่ทำไมคุณไม่รับเขาช่วยยังไง
อืม <chuckles> ครับ ครับ
อันนี้มันมันมันถ้าพูดตามภาษาคนคนธรรมะธรรมโมก็ ดวงตาคุณยังไม่เห็นธรรม
อืม ครับ
เราจะมานั่งอธิบายให้คุณเห็นว่ามันดีนะถ้าคุณไม่เห็นธรรมคุณก็ด่าสถาน
ครับ
ศาสนสถานไปเรื่อยๆ โอ้เกะกะนะ
ครับ
ไอ้หอคอยที่ขวางหูขวางตา
ครับ
จะมอง จะมองวิวนู่นก็ไม่เห็นจะมองทางด่วนก็ไม่เห็นไอ้หอสุเหร่านี่ขวางมันก็เป็นเรื่องของของ
อืม ครับ
หรือ
อคติหรือเปล่าอาจารย์เนี่ย
หรือหอหรือหลังคาการประเรียนนี่มาขวาง
ครับ
ขวางทัศนียภาพฉันมันก็เป็นเรื่องของการที่คุณไม่มีดวงมีดวงตายังไม่เห็นธรรมะ
อืม
ดังนั้นต้องเข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่เราควรจะเริ่มต้นบอกทั้งแก่มุสลิมเราเองและแก่บอกกับคนในสังคมให้มอง
ครับ
มองปัญหายิวอาหรับ
ครับ
มองปัญหาที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์ก่อนหรือในในในตะวันออกกลางแล้วเราก็ควรที่จะ
ครับ
ทำตามอัลกุรอานก็คือวะญาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซัน
ครับ
ก็คือ เจรจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกับพวกเขาด้วย ด้วยรูปแบบที่ดีที่สุด
ครับ
ดีกว่านะมันภาษาอะห์ซันนี่มันคือดีที่สุด
ครับ
มันเป็น รูปแบบของดีที่สุดได้ก็คือเมื่อเอาอะไรมาเทียบอันนี้มันก็กว่าอยู่นั่นนะเอาอะไรมาเทียบอันนี้ก็กว่าไปตลอดกว่าไปตลอดก็คือภาษาฝรั่งเรียกดีที่สุด
อืม ครับ
นั่นคือหารูปทางที่ดีที่สุดมันก็คงจะเป็นการบ้านของสังคมมุสลิมในการที่จะ ในการที่จะเตรียม
อืม
ข้อมูลและคำตอบที่ดีที่สุด
ครับ
ที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าดีตามดะลีลนะ
อืมไม่จำเป็นต้องตามดะลีล
ดะลีลที่ดีไม่ได้หมายความว่ามัน work ครับ
มันต้อง applicable นะคือนำสามารถนำมาใช้ได้จริง
นั่นก็คือดะลีลที่ดีเนี่ยเขาเข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่า โอ้ ดะลีลคือทำอย่างนี้คือเอาไปโบยเนี่ยผมคิดว่า ดะลีลน่ะดี
ครับ
เป็นสัจจะ
อืม
นะ ซอดักตะยารอซูลุลลอฮ์
ครับ
แต่ว่าเข้าใจไหม
อืม
มันก็ต้อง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 มองดูดะลีลดีแต่ดะลีลนั้นนำออกมาใช้
ครับ ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
อืม
คือก่อนที่คนจะใช้เหมือนกับว่าก่อนที่จะทานมะพร้าวได้มะพร้าวนี่ดีมาก
ครับ
แต่ไม่ใช่โยนมะพร้าวให้ทั้งลูกแล้วก็กัด
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นบางทีเราเราดำดาลีนที่เป็นมะพร้าวทั้งลูกเนี่ยมอบให้ส่งมอบให้เขาเลย
ครับ อืม
ถ้าเขาไม่ใช่คนอยู่ริมทะเลถ้าเป็นคนมาจากสวีเดนสมัยก่อนนะนะซึ่งโลกยังไม่ยังไม่เจริญนะนะไม่มี
ครับครับ ครับ
เขาคงไม่รู้ว่าจะกินลูกนี้ได้ยังไงเอาไปขว้างขว้างใส่
อืม กำพงกำแพงขว้างใส่พื้น
หิน เออขว้างใส่หลายครั้งแล้วมันก็กินไม่ได้เขาคงไม่รู้ครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนั่นคือดาลีนไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าส่งมอบดาลีนนี่ว่า ให้ให้สังคมที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วก็เขาจะเข้าใจเลยนะอันนี้เราคิดผิดนะ
อืม ครับ
เราต้องปอกก่อนเราต้อง
อืม
เอามาคั้นเอามาขูดทำมะพร้าวคั่วทำกะทิหรือว่า
ครับ
ทำให้สิ่งนั้นพร้อมที่จะบริโภค
ครับด้วยกับบริบทแล้วก็เหตุการณ์ รวมทั้งวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางซึ่งถ้าเรามองลึกเข้าไปเนี่ย คือหลายๆคนรวมทั้งอาจารย์เองก็คงจะเห็นว่ารากเหง้าของปัญหาทั้งหมดคือเกิดขึ้นจากตรงนี้อย่างที่อาจารย์ได้เน้นย้ำตรงนี้ว่าปัญหาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหรับสปริงเอ่ยซึ่งมันมีผลกระทบมาจากเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของข้าวยากหมากแพงเรื่องของการขาดแคลนทรัพยากรต่างๆอาจจะมีผลกระทบจากผู้นำด้วยแต่ส่วนหนึ่งนั่นคือผลกระทบที่จากอิสราเอลทีนี้
ครับ มันกระทบยังไงทราบไหม
ครับ
เพราะว่าโอ้โหไปโทษอิสราเอลอาหรับสปริงอาหรับชาวบ้านอาหรับไม่มีงานทำไปโทษอิสราเอลอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เห็นไหมนี่มันเรื่องกว่าจะถึงความเข้าใจกว่าจะมีดวงตาเห็นธรรมะมันอีกหลายบันไดหลายขั้นตอนไม่เกี่ยวยังไง
อืม ครับ ครับ
นั่นก็คือว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่รัฐอิสราเอลจะมาตั้งขึ้นที่นี่ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
อืม
ดังนั้นต้องทำให้ โลกอาหรับอ่อนแอซะก่อน
อืม
ถูกไหมเหมือนกับว่า
ครับ
จะปลูกอะไรได้ก็ต้องพรวนดินก่อน
ครับ
นั้นจะจะปลูกต้นไม้อิสราเอลลงไปต้องพรวน
อืม
พรวนให้สังคมอาหรับเนี่ย
ปั่นป่วน
ปั่นป่วนซะก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นจึงมีการโยกย้ายมากมายปั่นป่วนรวมถึงปัญหาในซีเรีย
ครับ
เวลาเราพูดเรื่องซีเรียเนี่ยเราไม่ได้พูดเลยว่าซีเรียที่วุ่นวายทุกวันนี้มันเรื่องมาจากอะไรครับ
ครับ
เราก็รู้แต่เพียงว่ารัฐบาลเป็นเป็นเป็นเออชีอะห์ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ชีอะห์ ครับ
เรียกอะไรนะ
เอ่อบัชชาร์
อ่าไม่ใช่
ระบบบัชชาร์อ๋อนี่กับอันนี้ชีอะห์เอ่อผมจำไม่ได้แล้วอาจารย์
นิกายเลยนะ อาลาวี
อาลาวีอาลาวีครับครับ
เนี่ย แล้วเราก็ไปพูดว่านี่คือนี่ชีอะห์เพราะฉะนั้นมันจึงเข้ากับคนซุนนีไม่ได้คนซุนนีจึงเข้ากับชีอะห์ไม่ได้อะกีดะห์
ครับ ครับ
เราก็ก็ก็เป็นเป็นความจริงบางประการนะแต่เพียงแต่ว่า
ครับครับ
ไอ้การที่มันเป็นเช่นนี้เนี่ยไม่ใช่จับพลัดจับผลูเป็นเอง
อืม
ไม่ใช่อยู่ตักเดสก็คือ คนในคนในนิกายอาลาวี ขึ้นมาครองอำนาจได้ยังไงครับ
ครับ
ต้องมีความเป็นมาอันเนื่องจากว่าฝรั่งเศสได้เข้ามาแล้วก็สร้างความสับสนโอลหม่านพลิกแผ่นดิน
อื
พลิกแผ่นดินก็คือเอารากมาไว้ข้างบนเอาข้างบนจมไปไว้ข้างล่าง
ม ครับ
การ ผิดฝาผิดตัวแบบนี้แหละ
ครับ
มันจึงกลายเป็น เป็นบรรทัดฐานก่อน
อืม
ที่ทำให้สังคมอาหรับเนี่ยต้องสปริงในวันนี้
อืม
หรือทำให้มีฝ่ายต่อต้านรัฐบาลบัชชาร์
ครับ
หรือพรรคบาสในวันนี้
ครับ
อันเนื่องจากว่า ผู้คนจำนวนมากเนี่ยนะครับบรรดา majority หรือคนส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
สูญเสียอำนาจ
อืม
สูญเสียอำนาจรัฐ
ครับ
และสูญเสียอำนาจยังไงมันจะไปเกี่ยวกับอิสราเอลวางไว้ก่อนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องอิสราเอลเนี่ยถ้าคุยผมว่า
ครับครับ
ถ้า ถ้าเป็นไปได้มันไม่ใช่ตอนเดียว
ครับ
หลายๆตอนอิสราเอลกว่าจะเข้าใจอิสราเอลนะ
ครับ
แล้วกว่าจะเข้าใจอิสราเอลมากกว่าที่ฟังฟัง รายรายการ ข่าวตอนเช้า
ครับ
หรือดูอ่านจากอินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่ละแต่ละพาดหัวแล้วก็คอลัมน์นิดหน่อยนะครับไม่พอหรอก
อืม อืม
เราจึงต้องร่ายยาวมาว่า อิสราเอลตั้งรัฐขึ้นมาในในดินแดนอาหรับได้ยังไงก็ในเมื่อดินแดนทั้งหมดเป็นอาหรับตั้งแต่โมร็อกโก
ครับ
สุดทวีปแอฟริกามาจน ชิด พรมแดนอิหร่านซึ่งไม่ใช่โลกอาหรับแล้วมาชิดเลยนะครับสองทวีปไปแล้ว
อืม ครับ
ถ้าถ้าหากว่าล้ำไปข้างบนถึงพรมแดนสุดท้ายของตุรกีก็ล้ำเข้ามาในยุโรป
อืม ครับ
นะเอเดรียนาล้ำเข้ามาในยุโรปแล้วก็ในดินแดนทั้งสามทวีปนี้ที่ที่อิสลามปกครองเนี่ยปล่อยให้อิสราเอลมาอยู่ได้ยังไง
อืม ใช่
นี่ก็ต้องเข้าใจกันว่า ต้นไม้ที่เป็นต้นอิสราเอลมางอกบนพื้นที่นี้ได้นั้นได้มีการไถพรวนจนดินเนี่ยสับสนโอลหม่านไปหมด
อืมแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรจะขึ้นก็เลยยอมให้ทุกอย่างขึ้นได้หมดเลยว่าง่ายๆอย่างนั้น
เพราะ ถ้าหากว่าพื้นดินปกติเนี่ยก็จะไม่ยอมให้อะไรแทรกลงมาหรอกครับ
ครับ อืม
ยากมากแต่เมื่อพรวนจนทั้งพื้นดินเก่าไม่มีแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเปิดประตูให้สิ่งต่างๆลงมานั่นก็คือ ฝรั่งเศสได้ เข้ายึดดินแดนอัชชามแล้วเวลาเราพูดว่าไอซิลเนี่ย
ครับ
Islamic State of อะไรครับ
อิรัก and ชามอิรัก and ซีเรีย
เอ่ออิรัก
อิ ครับ
and Levant
เรือว่างครับอืม
L นี่คือ Levant
อืม
Levant ก็คือ ดินแดนที่ฝรั่งเศสเรียกชาม
อืม
ชามส่วนเหนือ บางทีเราเราต้องเข้าใจกันว่าว่าจะไอซิลและไอซิสงงกันใหญ่เลยเดี๋ยวเรียกไอซิลเดี๋ยวเรียกไอซิสมันคืออะไรมันเรียกเรียกมาจากบรรทัดฐานอะไร
ครับ ตกลงมันชื่ออะไรกันแน่ ครับ
เขาไม่ใช่ตั้งชื่อตามตามตามวันเดือนปีเกิดก็ไม่ได้ตั้งชื่อนี้ตามฤกษ์ยามนะ
ครับ ครับครับ
ว่าโอ้มีอักษรนี้เป็นกาลกินีต้องเปลี่ยนไปเป็นลอลิงไม่ใช่นะ
ครับครับ
เราต้องนี่เราเข้าใจไหม
ครับ
เรายังต้องเห็นว่ามีอะไรหลายอย่างว่า
อืม
ไอซิลมันคืออะไร
ครับ
ไอซิลคือ Islamic State นะ of Iraq รัฐรัฐอิสลามแห่งอิรักและชามเพราะชื่อเดิมในภาษาอิสลามคือบิลาดุบิลาดุอิรักว่าบิลาดุชาม
ครับ ครับ
แผ่นดินอิรักกับแผ่นดินชาม
อืม
แต่ชามเนี่ยฝรั่งเศสที่เข้ามายึดเนี่ยเรียกเลวังต์
อืม
มัน L นี่มาจากเลวังต์ส่วนไอซิสตัว S นี่มาจากชาม
ครับ
เรียกตามแบบ จารีตเดิมโอเคนะทีนี้เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเนี่ยแผ่นดินชามนี่ใหญ่มาก
ครับ อืม
ฝรั่งเศสคว้าได้ทั้งไม่ไม่ทั้งหมดครับ
ครับ
อังกฤษ British Empire จักรวรรดิอังกฤษคว้าได้ช่วงล่าง
อืม
นั้นชามจึงถูกแบ่งเป็นบนและล่าง
ครับ
ชามตอนตอนบนอยู่ในความดูแลของฝรั่งเศส
ครับ
ชามตอนล่างอยู่ในการดูแลของอังกฤษ
ครับ
ทรานส์จอร์แดน อังกฤษก็เรียกใหม่เป็นทรานส์จอร์แดน และ ปาเลสไตน์
อืม
เมื่อเมื่อฝรั่งเศสได้ตอนบนชามตอนบน
ครับ
ฝรั่งเศสก็มองแล้วว่า สิ่งที่ ตกทอดเป็นจารีตของของสังคมที่ทำให้สังคมดำรงอยู่ได้เนี่ย
ครับ
อย่างอย่างอย่างอิสราเอลนอนก่อนนะ
ครับครับเอาประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับมาผูกกับอิสราเอลทีหลัง
นอนในเปลก่อนนอนในเปลก่อน อ่าไม่ ฝรั่งเศสบอกคุณนอนในเปลก่อนอ่าก็นอนกินนมพักผ่อนก่อนเดี๋ยวผมจัดการนี้ก่อน
อ๋อครับครับครับ <laughs> โอเคโอเค
ผมจัดการ คู่กรณีคุณก่อน
ครับ
ฝรั่งเศสจึงบอกว่า วิถีที่คุณเป็นมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่สมัยอุมัยยัดแต่สมัยอับบาซียัต
อืม ครับ
สมัยเซนจูกสมัยมัมลุกเนี่ยนะแล้วก็ออตโตมันเนี่ย
ครับ
เรา
รับไม่ได้
นำเราพาคุณมาลงที่นี่ไม่ได้
อืม
เข้าใจยัง
ครับ
เหมือนกันแล้ว อันนี้ใครเก่งเรื่อง ฝากงงฝากงานก็จะดูก่อน
ครับ
จะเอาเข้าเข้าไปยังไงก็ดูช่องจะคุยกันอ่าเห็นไหม
เอ่อหาช่องทาง ครับครับ
อ่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าบางคนเขารู้ไงเขา
ครับ
เขาเริ่มมองแล้วโอ้คุณลงไม่ได้คุณคุณนอนก่อน
อืมรอจังหวะนิดนึง
นะคุณคุณรอคุณรอรอก่อนอย่างนั้นนะอ่านตัวได้ไปก่อนอ่านตัวรอดไปก่อน
ครับครับ
โอเคนะ
ครับ
จัดการอะไรครับจัดการก็คือ คนใน ซีเรียเดิมเนี่ย
ครับ
ชามอ่ะคนในซีเรียตอนบนเนี่ย ก็ชอบซิเกต ชอบอ่านซิเกตชอบ อ่านทำนองนู่นทำนองนี่อะไรเงี้ยนะแบบนี้แบบนี้ตอบีอัตเขาชอบงี้
ครับ ครับ
ก็ไปสนับสนุนคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่ใจร้อนอ่านอะไรยาวๆไม่ได้
อืม
อ่านอะไรทำนองอู้ไม่ได้อ่านอ่านตรงๆเลยไม่ต้องลากเสียงเยอะไม่ต้องเสียงคนรุ่นใหม่ฟอร์มขึ้นมา
อย่าละงูมากนัก
ไม่ต้องรู้มากสั้นๆเพราะ
ครับ
ทุกอย่างตรงๆไปเลยไม่ต้องพิธีรีตองตัดออกตัดออกตัดออกก็ไปฟอร์มคนรุ่นใหม่คนก็ทะเลาะกันอันนี้มันทะเลาะกันมาตั้งแต่ก่อน
ครับ อืม
ฝรั่งเศสจะยึดได้
ครับ
ก็อยู่ในการดูแลของออตโตมันออตโตมันก็ปวดหัวมาก
อืม
มันอะไรกันนักกันหนาทุกวันมันแต่ดาลีนดาลีนดาลีนหมดเลยดาลีน ทะเลาะกันซักสับสนวุ่นวาย
ครับ
พอฝรั่งเศสยึดได้ออตโตมันเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
ครับ
ไอ้พวกที่อ่านยาวอ่านทำนองอ่านเพราะก็เลยเลิกอ่าน
ครับ อืม
ก็เลยหมายความว่าเลิกทะเลาะเพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์เนื่องจากไม่มีคนอุปถัมภ์
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็เติบโตขึ้นมาแต่คนรุ่นใหม่นี่มีน้อย
อืม
ฝรั่งเศสก็เข้ามาตั้งโรงเรียน คุณเคยเห็นไหมโรงเรียนกินนอนแบบแบบแบบทันสมัยอ่ะแบบโรงเรียน
ครับ
English medium อะไรเงี้ยนะนี่ French medium ตั้งโรงเรียนกินนอนเด็กใส่หูกระต่ายเด็กใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
เต้นรำแล้วก็ต้องร้องเพลงอะไรหาคู่มาเต้นรำทุกเสาร์ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ทำให้คนซุนนีส่วนใหญ่ไม่ส่งลูกเขาเรียน
แอนตี้
แอนตี้แต่คนที่ส่งลูกเขาเรียนคือ
ครับ
ลูกคนกลุ่มน้อยอาลวีอิสมาอิลีดูรูสอะไรเงี้ย จบตรงนี้ว่านั่นเป็นที่มาที่ทำให้
อืม
หกสิบปีต่อมาคนเหล่านี้กลายเป็นชนชั้นปกครอง
อืม
และคนซุนนีที่อยู่ในอะกีดัตและหลักฐานที่ถูกต้องเนี่ยกลายเป็นคนที่มีการศึกษาต่ำ
ครับ
และนี่เป็นที่มาที่ทำให้เขาไม่ได้ปกครอง ซีเรียมา
อืม โอ้ประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจน
และรัฐบาลจึงตกอยู่ในกำมือของคนกลุ่มน้อยไม่ว่าจะเป็นดูรูสไม่ว่าจะเป็นอิสมาอิลีไม่ว่าจะเป็นอาลวีและนี่เองที่ทำให้คนส่วนใหญ่นั้น
ครับ ครับ ครับ
รอเวลาอาหรับสปริงณวันนี้ครับ
ครับ อืมเพราะว่านั่นก็คือประเด็นที่ทำให้เอ่อคนประชาพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนชั้นล่างถ้าพูดง่ายๆคือคน
คือแต่เดิมเดิมเป็นคนชั้นบนแต่พอปฏิเสธที่จะเข้าโรงเรียนฝรั่งเศส
ครับ ปึ๊บ
ไปเต้นรำทุกวันศุกร์วันเสาร์พาหญิงสาวพาชายหนุ่มเข้ามา
ครับ ครับ
มหกมห้าเต้นรำด้วยก็เลยไม่เข้าโรงเรียนแบบนี้ใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้หูกระต่ายไม่ได้
อืม ครับ ครับ
ก็เลยไม่มีการศึกษา
ครับ
ไม่มีการศึกษาผ่านไปก็คือคุณสมัครงานอะไรไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้
อืม ครับ
เป็นประโยชน์นั้นก็คือทำไร่ไถนาไปขายถั่วริมถนนไป
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงตกอยู่ในกำมือของคนแบบนี้และคนแบบนี้ก็ถือว่า พัฒนาบ้านเมืองทันสมัยได้อะไรได้
อืม
จนอาหรับสปริง
ครับ
และ ไม่อยากจะยุ่งกับปัญหาอิสราเอลเมื่อเมื่อฝรั่งเศสและอังกฤษพาอิสราเอลเข้ามา
ครับ
ก็ต้องระวังผลประโยชน์ทฤษฎีผลประโยชน์แห่งชาติ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ทำอย่างสุขุม จิบกาแฟไปใส่หูกระต่ายประชุมกันไปแล้วก็เอาแค่เอาแค่พอรับได้
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้นี่คือที่มาที่ทำให้อิสราเอลลงหลักปักฐานในดินแดนนี้ได้ครับ
ครับ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่เป็นที่มาที่ไปที่อาจารย์พยายามจะนำนำเสนอโยงให้ท่านพี่น้องท่านผู้ชม
ให้เห็นว่าอิสราเอลมาถึงตรงนี้ได้ยังไง
ครับให้เห็น
อิสราเอลเข้ามาเพื่อที่จะทำลายมัสยิดอักซอ
ครับ
อย่างที่เราเกิดทุกวันนี้ได้อย่างไรไม่ใช่เรื่องง่ายๆของเขา
ครับ ครับเพราะว่าประเด็นที่อาจารย์พูดมาเนี่ยภาพมันเห็นชัดว่าประเทศประเทศเดียว
ประเทศเดียวแค่นั้น
และเข้ามาอยู่ในวงล้อมของอาหรับทั้งหมด
อืม
แล้วมายืนได้อย่างไรแถมยืนแล้วสร้างความละละลานชาวบ้านเขาได้อีกและลุกคืบกินพื้นที่ต่างๆได้เต็มไปหมดเลย
ปัญหาที่ การโจมตีกาซาที่ผ่านมาสองสามเดือนก่อนเนี่ยครับทำไมทำไมไม่มีใครช่วยอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะทุกคนใส่หูกระต่ายแล้วก็นั่งจิบชาแล้วก็นั่งพิจารณาดู
อืมจิบกาแฟ ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดที่จะหาทางออก
อืม อืมครับเอาละครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับมาถึงตรงนี้นะครับเราก็พอที่จะเห็นภาพนะครับที่จะโยงนะครับเรื่องราวในอดีตจนกระทั่งถึงเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่อิสราเอลต้องการก็คือต้องการที่จะทำลายเรื่องของความเชื่อนะครับทำลายวิถีชีวิตแบบอิสลามให้ให้หมดไปจากพื้นที่ที่เขาเข้ามาอยู่และมายึดครองในตรงนั้นนะครับประเด็นวันนี้นะครับที่มีการพูดคุยกับดร.อนัสวันนี้ยังไม่จบตรงนี้นะครับแต่เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพรุ่งนี้พี่น้องครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เรามาคุยกันต่อกับประเด็นตรงนี้ต่อเนื่องเป็นเรื่องของการปิดล้อมมัสยิดอัลอักซอตอนที่สองครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับและต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการวันนี้ดร.อณัส อมาตยกุลนะครับแล้วก็ผม Fairoz Yupensuk ลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
لن نخضع لن نركع لن نخضع لن نركع، لن نخضع، لن نركع، لا للذل لا للهوان.